อันนี้ก็เป็นผ่าแตงเหมือนกันแต่เรียกว่าผ่าแตง USA นะคะ เป็น USA Saber ที่เรียกว่า USA Saber ด้านหน้าเขามันจะมีลายกราฟิกอยู่ นี่ ด้ามจับเป็นยาง ABS นะคะ ทุกคนค่ะฉลุลายกันลื่น เวลาจับดูกระชับมือนะคะ มั่นใจทุกสภาพอากาศ แล้วก็มั่นใจทุกการใช้งานค่ะ ด้วยใบมีดหนาที่ 3 มิล มันใช้ผ่าแตงโมแตงกวานะคะ แล้วก็ทำอาหารหรือใช้ฟันไม้ได้ด้วย จะเป็นกอไผ่กอพงก็ได้นะคะ เป็นตัวสแตนเลสนะคะ ขัดเงาเงินเงาวับเหมือนกระจกเลย แล้วก็ตกแต่งสันเป็นสันหยัก แล้วเปิดคมให้แล้วด้วย อันนี้เดี๋ยวหนูวัดให้ ใบมีดจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง สันหนา 3 มิล และใบมีดยาว 12 นิ้ว ยาวตลอดเล่ม 17 นิ้วกว่าๆเล่มนี้ก็ 290 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยเนาะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ มีน้อยมากๆ